4 วิธีเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้ง่ายๆ 1. อย่าแค่คิดให้ลงมือทำ นั่นก็น่าทำ นี่ก็น่าสนใจ นั่นก็น่าจะทำได้ นี่ก็น่าเก็บเอาไว้วันหลังค่อยเอามาทำ แต่ก็ยังไม่ลงมือทำสักที จนมีคนอื่นเขาทำไปก่อนแล้ว ก็ได้แต่คุยกับใครๆ เรื่องนี้คิดมาได้ตั้งนาน การคิดได้มันลอยอยู่ในอากาศ แต่การลงมือปฏิบัติทำให้เกิดขึ้นได้ในโลกของความเป็นจริงครับ ดังนั้นถ้าคิดได้ให้ลองทำดู อ่านอะไรเห็นว่าดี ลองเอาทฤษฎีมาปฏิบัติ คือการก้มหน้าอ่านนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องมีเวลาเงยหน้าขึ้นมาทำด้วยครับ 2. ทำให้ดีกว่าเก่า ตั้งใจทำให้ตัวเองดีกว่าเดิมในทุกวันที่ตื่นขึ้นมา เหมือนกับเครื่องบินที่ตั้งเป้าบินเบี่ยงไปแค่1องศา สุดท้ายจุดหมายปลายทางอาจจะบินไปลงคนละทวีปกันก็ได้นะครับ เช่น ตั้งใจตื่นให้เช้ากว่าเดิมสักนิด ลดอาหารที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายสักหน่อย ออกกำลังกายวันละเล็กวันละน้อย คิดบ่อยๆแต่เรื่องดีๆ แค่นี้คุณคนใหม่ก็อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะครับ ทำให้ดีกว่าที่เคยทำได้วันละนิด คิดให้ดีกว่าที่เคยคิดได้ พูดให้ดีกว่าที่เคยพูดเอาไว้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล 3. ทำให้เต็มที่ต่อเนื่อง จากที่เคยทำทำเลิกๆ ตอนแรกก็ขยันฟันฝ่ากล้าลุย ผ่านไปไม่เท่าไหร่ก็ถอดใจล้มเลิกซะกลางทาง ดูตัวอย่างอย่างการลดน้ำหนัก บางคนตอนแรกตั้งใจมาก ออกกำลังกายทุกวัน ทานอาหารคลีนทุกมื้อ นับแคลอรี่ทุกจาน พอผ่านไปไม่นานฟิวขาดฟาดไม่เหลือ ลองเปลี่ยนมาเป็นทำแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ต่อเนื่องไม่หยุดยั้งดูสิครับ น้ำทีละหยดยังเป็นทะเลได้ ไม้ขึ้นทีละต้นไม่นานก็กลายเป็นป่า ทุกความสำเร็จไม่ใช่โหมทำครั้งเดียวแล้วก็เลิกลา แต่คือการทำความสำเร็จเล็กๆน้อยๆต่อเนื่องกันไป จนเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุดครับ 4. ให้กำลังใจตัวเอง ในระหว่างทางที่กำลังเปลี่ยนตัวตนไปเป็นคนใหม่ ก็ย่อมจะเกิดความเหนื่อยท้อหรือหมดกำลังใจ อันเกิดจากเสียงไม่เห็นด้วยของคนรอบข้างครับ เช่นถ้าคุณจะลดน้ำหนักก็จะมีเสียงดังขึ้นเป็นระยะระยะว่าไปลดทำไมแบบเดิมก็น่ารักอยู่แล้วโหดูสิโทรมไปเลยเนี่ยไปหาอะไรกินกัน ถ้าคุณใจอ่อนต้านทานอุปสรรคระหว่างทางไว้ไม่ไหว สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ดังนั้นการให้กำลังใจตัวเองจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ต้องรู้ว่าทำไปเพราะอะไร สำเร็จแล้วจะได้อะไร จะก้าวไปข้างหน้าหรือว่าย้อนกลับไปที่เดิม อย่ายอมให้ความต้องการชั่วคราวมาหยุดเราไม่ให้ก้าวต่อไป ให้มองข้างนอกเพื่อไปถึงเป้าหมาย และมองกลับมาข้างในเพื่อให้กำลังใจตัวเองครับ